มองดูทางโค้งเห็นไหมครับ เส้นนี้ เส้นนี้มานี่มันก็จะเป็นวิ่งมาเป็นเส้นนี้ ทุกเส้นจะสัมพันธ์กันหมด ไม่ใช่ว่าตัวนี้มานี้ มานี้แล้วก็วิ่งเลยออกมานี่มันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเส้นนี้ต้องมุดเข้ามาในนี้ ถ้าเราเพิ่มตรงนี้มานี่มันก็จะเป็นตรงมาอย่างนี้ มันจะมาไม่ได้ เส้นทุกเส้นจะสัมพันธ์กันหมด ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่างปั้นล้านนานะครับ จะมาสาธิตบอกวิธีการปั้นกนก3ตัวนะครับ หลังจากที่เรียนเรื่องปริมาตรวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมไปแล้ว เราจะมาขึ้นกนก3ตัวนะครับ เป็นลายไทยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็เกรียงแปรง แล้วก็ปูนนะครับ เดี๋ยวเรามาขึ้น อันนี้คือที่ผมร่างไว้ ถ้าเราจะทำเป็นแบบก็ วิธีขึ้นกนก3ตัวก็ เป็นอย่างนี้นะครับ กนก เสร็จแล้ว มันจะไม่ค่อยชัดไม้อัดมันเป็นสีดำนะครับ อันนี้กนกตัวที่1อันนี้กนกตัวที่2จะมาทาบ คาบทับกับตัวที่1อันนี้ตัวที่3ตัวที่1 2 3เดี๋ยวเราจะต้องเริ่มปั้นจากกนกตัวที่3ซึ่งเป็นตัวที่อยู่ข้างล่างสุดนะครับ จากนั้นก็มาปั้นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ เราจะมาปั้นกัน น้ำลงไปก่อน เราต้องลองไปก่อนชั้นหนึ่ง เพื่อให้มันติดกับไม้อัด แต่ไม้อัดมันลื่น สีดำเนี่ยมันไม้อัดลื่น ปูนไม่ค่อยเกาะ นี่ครับ วางเข้าไปก่อน แล้วก็วางไว้อีกชั้นหนึ่งวางให้มันได้ฟอร์มก่อน ไล่จากสูงไปต่ำกันไล่จากต่ำไปสูง ทับไปเลยครับ ทับไปเลย ตรงนี้ต้องสูงหน่อย นี่ครับใช้ปูนหยิบมาจุ่มน้ำนิดนึงแล้วก็วางเพื่อที่ไม่ให้ปูนติดมือ นี่นะครับเราขึ้นอย่างนี้ก่อนเป็นฟอร์ม ขึ้นเป็นฟอร์มก่อนนะครับ <coughs> จากนั้น เราจะเริ่มปั้นจากตัวนี้ นี่ครับนวดปูนดีๆ ทำให้แหลม เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ เราก็ค่อยๆเน้นมันลงไป เน้นลงไป บี เนี่ยให้มันแหลม เสร็จแล้วก็วาง ใช้นิ้วแต่ง2นิ้ว บิด บิด โค้ง แล้วก็เอาปูนอีกส่วนหนึ่งมาต่อท้าย กะพอดีนะครับกะพอดี วางไป ใช้เกียงนะครับ ตบตั้งบนก่อน ตบด้านบนให้มันเรียบก่อน เกียงจุ่มน้ำเพื่อให้มันลื่น อย่าจุ่มเยอะนะครับ ใช้น้ำเยอะไปเดี๋ยวมันจะแฉะ เกียงใช้ได้ทั้งสองด้านนะครับ ทั้งด้านในด้านนอก พยายาม ใช้เกียงให้คล่อง ใช้นิ้วช่วย มีข้างโค้ง เพื่อให้มันกลม กลึงให้มันกลม เวลารูปยาวๆนะครับ รูปยาวๆอย่างที่บอก เห็นไหมครับ มันจะให้ความรู้สึกที่กลม ปริมาตรเต็ม เหมือน <coughs> คล้ายๆไม้ไผ่ เราเอาไม้ไผ่ไปผ่าครึ่ง เนี่ยมันก็จะได้เป็น ต้องทำให้เป็นประมาณนั้นนะครับ ประมาณครึ่ง ไม้ไผ่ผ่าครึ่ง ต้องให้มันมากลมอย่างนี้ กลมอย่างนี้ กลมอย่างนี้ ใช้มือช่วย นี่ เสร็จแล้วแตงชุบน้ำ รูดขอบมันเอาก่อน ชุบน้ำแล้วสะบัด เสร็จแล้วหนึ่งตัว ต่อไปก็ตัวนี้ ปูให้มันสูงขึ้นมาอีกนิดนึง นี่เหมือนเดิมครับ ทำแหลมๆ ไม่ต้องยกไปก็ได้วาง วิดีโอนี้ผมจะไม่ตัดต่อนะครับ เอาแบบสดๆเลยนะครับ จริงตรงนี้เราต้องปูมายาวมาเลย ปูยาวเข้ามา โค้งต้องให้ความรู้สึกว่าโค้งจริงๆนะครับ อย่าให้สะดุดพยายามอย่าให้สะดุด ปูนเอามานวดให้มัน นี่ก่อนกลึงมัน นวดมันให้มัน นิ่มแล้วก็วาง จัดทรงให้ได้ที่ก่อน นี้เราก็ถึงจะใช้น้ำ พรมนิดนึง เพียงตบ รูดยาวๆรูดยาวรูดแล้วทิ้งรูดแล้วทิ้ง รูดรูดปาด อย่าทำอย่างนี้นะครับอย่างนี้ไม่ได้ มันจะเป็น คลื่น ตบด้านบน ตบด้านข้าง ตบด้านข้างขึ้นไป ให้ความรู้สึกมันกลม นะ เส้นนี้จะวิ่งมาอีก โค้งให้ความรู้สึกว่าโค้งจริงๆ ตรงนี้ขมวด เกียงเนี่ยเวลาเราขมวดเนี่ยถ้ามาบิดข้ออย่างนี้เราต้องบิดที่ตัวเกลียงอย่าพยายามบิดแขน พยายามหมุนเกลียงเนี่ย เห็นไหม เจอขมวด เนี่ย ตรงนี้มันจะต้องตั้ง แล้วก็ มันเลยมาเบาๆเบาๆ น้ำช่วย ให้ความลื่น จากนั้นก็ตัวนี้ วางไปก่อน เหมือนเดิม ตัวนี้ขึ้นมาทับ คาบกับกระหนกตัวแรก ต้องให้มันเต็มทุกส่วน ข้างล่าง ขอบ จัดปริมาตร ให้มันเต็มก่อนที่จะใช้เกียงแต่ง ตรงนี้ต้องค่อยๆทิ้งลงไปนะทิ้งลงไป ตรงนี้ก็ทิ้งลงไป ให้ความรู้สึกมันกลม ตรงนี้ก็ทิ้งตรงนี้ก็ค่อยทิ้งลงมา นวดปูนให้มันนิ่มๆก่อนค่อยวาง ขอบ จากนั้นค่อยลงมือแต่ง ถ้ารู้สึกว่า <coughs> มันจะสูงไปก็ ขูดออกก่อน ขูดแต่งๆนี่ก่อน อย่าเพิ่งลงน้ำ จะน้ำพรม ตบด้านบนก่อน จากนั้นก็ตบด้านข้างขึ้นมา ตัด หมุนเกียง คุยออก ให้เส้นมันคม เนี่ย เสร็จแล้ว ใช้แปรง เก็บรายละเอียดอีกทีนึง อันนี้เป็นกนกสามตัวเป็น เบื้องต้นของลายไทยเป็นพื้นฐานของลายไทยนะครับ มันจะ ยังไม่ค่อยสวยถ้าอยากให้สวยต้องเพิ่มดีเทลเข้าไป มันก็จะแตกย่อยออกไปได้หลายแบบ เสร็จแล้ว ตบคมอีกทีนึง คมอีกทีนึง กนกสามตัวก็จะมีประมาณนี้นะครับ <coughs> แต่อยากบางคนก็จะควักอย่างนี้ ควักอย่างนี้ คนจะซ้อนเข้าไปอีก ซ้อนตัวนี้เข้าไปอีก อันนี้ก็จะบากนี่ บากนี่ อันนี้ก็จะซ้อนนี่อีก อันนี้ก็จะแตกย่อยซ้อนอีก นะ ที่จะทับอีกทีนึงก็ยังได้ จะซ้อนอย่างนี้ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย นี่ก็ นี่ มันจะแตกย่อยออกไปได้หลายแบบครับ แต่นี่ผมทำให้ดูเบื้องต้น ของการปั้น ของการขึ้นลายไทย ครับ ก็โอเค โอเคครับ สำหรับวิดีโอหน้า มันจะเป็นสเต็ปที่ยากขึ้นกว่านี้นะครับ ผมจะเพิ่มสเกลเข้าไปอีก ในขั้นตอนที่ลึก มองดูทางโค้งเห็นไหมครับ เส้นนี้ เส้นนี้มานี่มันก็จะเป็นวิ่งมาเป็นเส้นนี้ ทุกเส้นจะสัมพันธ์กันหมด ไม่ใช่ว่าตัวนี้มานี้ มานี้แล้วก็วิ่งเลยออกมานี่มันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเส้นนี้ต้องมุดเข้ามาในนี้ ถ้าเราเพิ่มตรงนี้มานี่ มันก็จะเป็นตรงมาอย่างนี้ มันจะมาไม่ได้ เส้นทุกเส้นจะสัมพันธ์กันหมด อันนี้ก็จะทะลักออกมานี่ มาเป็นเส้นขอบนี่ หรือจะมองอีกแบบนึงก็มานี่ก็ได้ เพื่อให้มันอมอยู่ข้างในของสองตัวนี้ เห็นไหมครับ โอเคครับ สำหรับวิดีโอหน้าผมจะเพิ่มสเกลที่ยากกว่านี้ สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณที่หลายท่านนะครับ ที่เข้าไปคอมเมนต์ ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ สำหรับคนทำเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ หลายท่านสงสัยว่าผมรับงาน นอกสถานที่ไหม หรือว่าทำอยู่กับที่ต่างจังหวัดวิ่งไหม อะไรอย่างนี้ฮะ ซึ่งผมก็ตอบได้เลยว่า ตอนนี้ผม ก็อยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยู่จังหวัดมุกดาหาร มาทำพญานาคให้ท่านพระอาจารย์ท่านนะครับ สำหรับใครที่สนใจจะติดต่องานก็ สามารถโทรเข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวสนิมแดงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ